มาถึงช่วงของข่าวดี ข่าวดี จากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญมัทธิว บทที่ 8 ข้อที่ 5 ถึงข้อที่ 11 ความว่า เวลานั้นเมื่อพระเยซูเจ้าเสด็จเข้าเมืองคาเปอรนาอุม นายร้อยคนหนึ่งเข้ามาเฝ้าพระองค์ ทูลอ้อนวอนว่า พระเจ้าข้าผู้รับใช้ของข้าพเจ้าเป็นอัมพาตนอนอยู่ที่บ้าน ต้องทรมานอย่างสาหัส พระเยซูเจ้าจึงตรัสกับเขาว่า เราจะไปรักษาเขาให้หาย แต่นายร้อยทูลตอบว่า พระองค์เจ้าข้า ข้าพเจ้าไม่สมควรให้พระองค์เสด็จเข้ามาในบ้านของข้าพเจ้า แต่ขอพระองค์ตรัสเพียงคำเดียวเท่านั้น ผู้รับใช้ของข้าพเจ้าก็จะหายจากโรค ข้าพเจ้าเป็นคนอยู่ใต้บังคับบัญชา แต่ยังมีทหารอยู่ใต้บังคับบัญชาด้วย ข้าพเจ้าสั่งทหารคนนี้ว่าไป เขาก็ไป สั่งอีกคนหนึ่งว่ามา เขาก็มา ข้าพเจ้าสั่งผู้รับใช้ว่าทำนี่ เขาก็ทำ เมื่อพระเยซูเจ้าทรงได้ยินเช่นนี้ทรงประหลาดพระทัย จึงตรัสแก่บรรดาผู้ติดตามว่า เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า เรายังไม่เคยพบใครมีความเชื่อมากเช่นนี้ในอิสราเอลเลย เราบอกท่านทั้งหลายว่า คนจำนวนมากจะมาจากทิศตะวันออกและตะวันตก และจะนั่งร่วมโต๊ะกับอับราฮัม อิสอัค และยาโคบ ในอาณาจักรสวรรค์ คุณผู้ฟังครับ จากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญมัทธิว ทำให้เราได้รู้ว่านายร้อย ซึ่งเป็นนายร้อยทหารโรมัน สามารถยกหลายสิ่งหลายอย่างมาเป็นเครื่องกีดขวางระหว่างตัวเขากับพระเยซูเจ้า ไม่ว่าจะเป็นความหยิ่งทะนง ความสงสัย เงิน ภาษา หรือแม้แต่ระยะทางที่ห่างไกล หรือแม้แต่เวลา ตลอดจนความพึ่งพาตัวเองได้ หรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอำนาจ เชื้อชาติ แต่นายร้อยคนนี้ เปล่าเลยครับ เขาไม่ได้ทำเช่นนั้น ในเมื่อนายร้อยผู้นี้ไม่ยอมให้อุปสรรคเหล่านี้มาขวางกั้น มากีดกัน ให้เราห่างไกลจากพระ นายร้อยผู้นี้ ไม่ยอมให้อุปสรรคเหล่านี้มาขวางกั้นเพื่อไม่ให้ตนเข้าถึงพระเยซูเจ้า แล้วเราคริสตชนผู้เชื่อล่ะครับ มีอะไร มากีดกั้นเราให้ห่างไกลจากพระเจ้า เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่าเรายังไม่เคยพบใครมีความเชื่อมากเช่นนี้ในอิสราเอลเลย ขอบพระคุณคุณผู้ฟังครับวันนี้ตามรอยพระคัมภีร์ จากลาคุณผู้ฟังแล้วขอความสุขจงเป็นของทุกท่านขอพระอวยพรท่านทุกวันทุกเวลาทุกวินาทีและทุกลมหายใจ ประสงค์ เนืองทองลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่รักในองค์พระคริสต์เจ้าขอบพระคุณและสวัสดีครับ